ไม่ค่อยแนะนำนะ ฟิลเลอร์คือสารเติมเต็มทำมาเพื่อเติมเต็มในจุดที่ volume loss มันไม่สามารถทดแทนกันได้คำถามที่หลายคนสงสัยนะ ก็คือ Sculptra กับ Radiesse แตกต่างกันยังไง ทดแทนฟิลเลอร์ได้ไหม คำถามแรกก่อนละกันว่า Sculptra กับ Radiesse แตกต่างกันยังไง เป็นคนละสารกันนะคะ ทั้งสองเนี่ยเป็นกลุ่ม Biostimulator ก็คือฉีดไปแล้วกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิว ตัวแรก Sculptra เนี่ยจะเป็น PLLA ในขณะที่ Radiesse เนี่ยจะเป็นแคลเซียมไฮดรอกซีแอพาไทต์ซึ่งแล้วสองสารมันต่างกันยังไง มันแตกต่างกันในแง่ของฉีดเข้าไปแล้ว mechanism ที่มันกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวเนี่ยผ่านคนละกลไก อย่างถ้า Sculptra เนี่ยจะกระตุ้นผ่านกลไกกระบวนการอักเสบ ซึ่งเป็นการอักเสบที่ control ได้ ในขณะที่ Radiesse เนี่ยไม่ได้กระตุ้นผ่านกลไกการอักเสบ ทีนี้ผลลัพธ์ที่สามารถคาดหวังได้นะ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ดังนั้นเรื่องของผิวแน่นขึ้น ผิวหย่อนคล้อยดีขึ้น อันนี้สามารถคาดหวังผลลัพธ์อันนี้ได้ค่ะ เพิ่มเติมของ Radiesse นะ มันจะทำให้ตำแหน่งที่เติมเนี่ยดูฟูขึ้นได้ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยไม่ได้เห็นผลหลังทำทันทีนะ จะต้องรอประมาณสักเดือนหนึ่งขึ้นไปก็จะเริ่มเห็นผลจากการที่คอลลาเจนใต้ผิวเราค่อยๆ สร้างขึ้นมา ทีนี้คำถามถัดไปก็คือสามารถแทนฟิลเลอร์ได้ไหม ฟิลเลอร์คือสารเติมเต็มทำมาเพื่อเติมเต็มในจุดที่ volume loss ดังนั้นมันไม่สามารถทดแทนกันได้ คือถ้า volume loss เยอะๆ loss เยอะๆนะ แล้วหวังว่าจะเติม 2 ตัวเนี้ยเพื่อทำให้แบบมันเต็ม อันเนี้ยไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้ามัน loss เยอะๆ ก็ควรจะเลือกในกลุ่มฟิลเลอร์ดีกว่า เหมาะกว่า และทั้งกลุ่ม Sculptra Radiesse กับฟิลเลอร์เนี่ยจริงๆ มันสามารถทำร่วมกันได้นะคะ ส่วนตัวเนี่ยอังจะทำแยก session กันถ้าเกิดว่าไม่ได้รีบนะ แต่ถ้าเกิดว่ารีบก็สามารถทำใน session เดียวกันได้ โดยที่การฉีดเนี่ยควรจะเป็นคนละชั้น คนละตำแหน่ง นี่ก็ตอบคำถามนะคะ ถ้าใครมีคำถามเรื่องของ Biostimulator อีกก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ